แน่นอนเหมือนเดิมจริงๆนะฮะสำหรับราชาชุดขาวเรอัลมาดริดครับ ตอนนี้ก็ทะลุเข้ารอบรองชนะเลิศไปรอลุ้นป้องกันแชมป์อีก 1 ปีนะครับผมก็ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับรอบ 8 ทีมเลกที่ 2 ก็ไม่มีอะไรที่พลิกโผนะฮะเรอัลมาดริดครับก็บุกไปเอาชนะเชลซีได้อีก 2-0 ครับโรดริโก้เหมา2ฮะทำให้รวม 2 นัดแชมป์เก่านะฮะถล่มเชลซีไป 4-0 พูนสวัสดิ์ครับเข้ารอบรองชนะเลิศไปจนได้ส่วนเชลซีที่กำลังเป็นสิงห์ลำบากครับก็ยังคงย่ำแย่แล้วก็เละเทะต่อไปครับได้แฟรงค์แลมพาร์ดมาก็ยังไม่ได้มีอะไรที่ดีขึ้นเลยนะฮะในขณะที่อีกคู่หนึ่งก็กลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วเอซีมิลานครับรวมผล2นัดชนะ นาโปลีไป 2-1 ครับหลังจากที่เมื่อคืนนี้เสมอกันไป 1-1 นะฮะก็เป็นมิลานที่เข้าไปรอในรอบรองชนะเลิศได้ฮะเอาจริงคู่นี้เนี่ยตอนจับฉลากโอ้โหตอนนั้นต้องบอกว่าณ วันที่จับฉลากนาโปลีฟอร์มดีมากๆครับในลีกแล้วก็ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับใครๆก็คิดว่าโอ้โหแม่งหวานเจี๊ยบแน่นอนครับเจอกับทีมในลีกด้วยกลายเป็นว่าพอสุดท้ายแล้วระยะหลังๆมานาโปลีในลีกไม่ว่าคะแนนจะนำเยอะแต่ก็ฟอร์มเริ่มแผ่วและสุดท้ายก็ตกรอบไปด้วยน้ำมือของ AC มิลานนะฮะในขณะที่อีก2คู่ในค่ำคืนวันนี้นะฮะก็เตะพร้อมกันตอนตี 2ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะฮะ บาเยิร์นจะเปิดบ้านเจอกับทางแมนซิตี้ฮะแต่ว่าสกอร์รวมเนี่ยซิตี้นัดแรกตุนมา 3-0 ฮะแล้วก็ตอนนี้สภาพทีมซิตี้เองอยู่ในช่วงที่กำลังดีสุดๆไปเลยนะฮะบาเยิร์นเองแม้ว่าจะเล่นในบ้านคิดว่าก็ไม่น่าจะต้านทานได้อยู่นะครับผมก็น่าจะเป็นซิตี้นี่แหละที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ส่วนอีกคู่หนึ่งอินเตอร์มิลานก็เปิดบ้านเจอกับทางเบนฟิก้าสกอร์รวมก็อินเตอร์นำ 2-0 ก็ไม่น่าพลาดฮะดังนั้นในรอบรองชนะเลิศเป็นไปได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับที่เรอัลมาดริดที่เข้าไปรอแล้วก็จะได้เจอกับทางแมนซิตี้ครับถือว่าเป็นคู่เดือดเลยนะฮะแล้วก็อีกคู่หนึ่งเป็นไปได้สูงเช่นกันที่จะได้เห็นมิลานดาร์บี้แมตช์ครับเพราะว่าเอซีมิลานเข้าไปรออินเตอร์ในรอบรองชนะเลิศแล้วก็เดี๋ยวรอดูคืนนี้ถ้าไม่มีอะไรพลิกล็อกก็จะได้เจอกันนะครับผมก็ถือว่า สนุกนะสำหรับรอบรองชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกในปีนี้นะฮะในขณะที่ถ้วยน้อยของเรายูโรปาลีกก็เดี๋ยวคงต้องอัปเดตในวันพรุ่งนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวเทนฮากจะมาอัปเดตรายละเอียดให้ฟังแล้วก็รายชื่อนักเตะที่จะบินไปเซบีย่าในช่วงเย็นวันนี้นะฮะแต่ว่าจากภาพข่าวล่าสุดในเว็บไซต์ของสโมสร Nohn United เนี่ยก็จะเห็นลิซานโดมาร์ติเนสครับเข้ารับการผ่าตัดซ่อมแซมกระดูกนิ้วเท้าแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็หวังว่าจะกลับมาได้แบบหายเป็นปลิดทิ้งนะในฤดูกาลหน้านะฮะแล้วก็ภาพที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นภาพซ้อมหรือคลิปซ้อมเนี่ยเอาจริงผมค่อนข้าง กังวลใจนิดนึงนะที่ไม่เห็นภาพของลุคชอนะฮะซึ่งเดี๋ยว เทนฮากก็คงจะพูดให้ฟังเย็นนี้ว่าสรุปจะหายไหมเพราะถ้าชอไม่หายหรือแม้กระทั่งไอ้มาเลเซียก็ตามครับแม้ว่านัดที่แล้วจะเป็นบ่อเป็นจุดกำเนิดให้แมนยูเสมอกับเซบีย่าก็ตามถ้ามาเลเซียหายไม่ทันเนี่ยและใช้เดียโก้ดาโลเนี่ย ส่วนตัวผมเองนะ จากที่เห็นเล่นมาในเกมเจอกับฟอเรสเนี่ยมันก็ยังวัดอะไรมากไม่ได้ในส่วนของเกมรับนะครับผมเพราะว่ายังไม่ได้ถูกทดสอบจากตัวรุกของ ทางเซบีย่าด้วยซ้ำแล้วก็ ตัวรุกของ ไอ้เจ้าฟอเรสเนี่ยมันก็ยังเทียบสถานการณ์กันไม่ได้แล้วก็เกมรุก ดาโลเองก็ยังต่อไม่ค่อยติดกับเจดอนซานโชซึ่งผมยังกังวลในประเด็นนี้นะถ้าสมมติว่าดาโลต้องลงสนามเป็นแบ็กซ้ายจะเป็นอีกหนึ่งเกมจริงๆนะฮะ ก็ยังคงค่อนข้างหวั่นใจเลยทีเดียวนะฮะส่วนในรายของมาเซล ซาบิเซอร์ก็ยังไม่ confirm ว่าหายเจ็บไหมนะฮะแต่ว่าผมไม่ค่อยเป็นห่วงนะแดนกลาง ซาบิเซอร์ถ้าเจ็บลงไม่ได้บรูโน่ เฟร์นันเดสโดนแบนก็ยังมีคริสเตียน เอริกเซนแล้วก็มีเฟร็ดที่ยังพอทดแทนกันได้อยู่นะครับผมก็ นี่อีกนัดหนึ่งนะฮะแมนยู หลายๆคนบอกว่า ยอมแพ้ให้ตกรอบไปเลยไหมแล้วก็ไปลุ้น top four อย่างเดียวแหม มาถึงขนาดนี้แล้วมันก็ต้องจัดเต็มสักหน่อยนะฮะแมนยูมันก็ไม่ได้แย่อะไรแม้ว่าตัวหลักๆจะหายไปผมว่าเจอเซบีย่าก็สู้ได้แม้ว่าเซบีย่านัดล่าสุดจะบุกไปจะเอาชนะบาเลนเซียไปได้แต่ว่าโอ้โหพอไปดูตารางคะแนนบาเลนเซียนี่แม่งโซนตกชั้นเลยก็ถือว่าเซบีย่าเขาก็กำลังใจดีแล้วก็ที่สำคัญคือโค้ชแม่ง ตัวผู้เล่นที่เตะกับแมนยูสัปดาห์ก่อนอ่ะพักเกือบ8คนอ่ะในเกมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาคือกะไว้เก็บความสดซัดกับ Nohn United เลยฮะก็คงต้องลองดูว่าคงต้องลองดูกันหน่อยสักทีนะว่า เจอกันจะเป็นยังไงฮะเจอกันสักตั้งครับเจอกันที่บ้านเซบีย่าดูซิว่าแมนยูจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่า